เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมอบบ้านหรูเป็นของขวัญวันเกิดน้องสาว ลิลลี่ ความรักของพี่สาวที่มีต่อน้องสาวนั้นหาได้ยากยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการบันเทิงที่เต็มไปด้วยการแข่งขันแต่สำหรับเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วความรักที่มีต่อน้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั้นชัดเจนและเปี่ยมล้นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นของทั้งคู่ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนและล่าสุดเจนนี่ได้แสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ด้วยการมอบของขวัญชิ้นใหญ่นั่นก็คือบ้านหรูหลังงามให้กับลิลลี่ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 20 ปีของขวัญชิ้นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยแต่ยังสะท้อนถึงความสำเร็จและความก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพของทั้งคู่ซึ่งก่อให้เกิดคำถามมากมายในหมู่แฟนคลับและความสงสัยต่างๆตามมาเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลมีเดีย หัวข้อประเด็นที่ 1 บ้านหลังงามของขวัญวันเกิดสุดพิเศษจากพี่สาวสู่คนน้อง เจนนี่ได้โพสต์ภาพและข้อความแสดงความยินดีต่อลิลลี่พร้อมกับเปิดเผยว่าบ้านหลังนี้เป็นของขวัญวันเกิดมอบให้กับน้องสาวที่กำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเจนนี่ระบุว่าลิลลี่สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่เองปล่อยเช่าหรือเก็บไว้เป็นเรือนหอความใจกว้างและความรักของเจนนี่ทำให้แฟนคลับหลายคนประทับใจและชื่นชมการกระทำของเจนนี่สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความห่วงใยที่เธอมีต่อน้องสาวอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่เพียงความรักแบบพี่น้องทั่วไปแต่เป็นความรักที่เต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความปรารถนาดีที่อยากเห็นน้องสาวมีความ สุขและประสบความสำเร็จในชีวิตหลายคนมองว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีของพี่น้องที่รักและดูแลกันและเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องคู่ไหนที่กำลังมีปัญหาให้หันมาปรองดองและรักกันให้มากขึ้นอย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนกลับมองว่านี่อาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อดึงดูดความสนใจและสร้างกระแสให้กับตัวศิลปินเอง หัวข้อประเด็นที่ 2 ความสัมพันธ์ของเจนนี่และลิลลี่ที่เหนียวแน่นและความสำเร็จร่วมกัน ความสัมพันธ์ของเจนนี่และลิลลี่นั้นเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะพี่น้องที่ร่วมงานกันและประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงทั้งคู่ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานเพลงและกิจกรรมต่างๆร่วมกันมาอย่างยาวนานความร่วมมือและความเข้าใจซึ่งกันและกันทำให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จและก้าวหน้าในอาชีพอย่างรวดเร็วความสำเร็จที่พวกเขามีร่วมกันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลมาจากความพยายามความมุ่งมั่นและความร่วมมือกันอย่างเต็มที่และแน่นอนความสัมพันธ์ที่แนบแน่นของพี่น้องก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พวกเขามีพลังใจในการก้าวไปข้างนอก หาอย่างไรก็ตามมุมมองของชาวเน็ตบางกลุ่มกลับมองว่าความสัมพันธ์อันดีของทั้งคู่อาจเป็นเพียงภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจและสร้างรายได้ให้กับตัวเอง โดยที่ความจริงอาจจะไม่เป็นเช่นนั้นก็ได้ ประเด็นอื่นๆมูลค่าของบ้านหลังดังกล่าวและที่มาของเงินทุนเป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจและอาจเป็นที่สงสัยของหลายๆคน อนาคตของทั้งสองพี่น้องในวงการบันเทิงจะเป็นอย่างไรต่อไปก็เป็นสิ่งที่น่าติดตาม สรุป การที่เจนนี่มอบบ้านให้ลิลลี่เป็นการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยที่ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปทั้งในแง่บวกและแง่ลบขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคลอย่างไรก็ตามเรื่องราวนี้ได้สร้างความสนใจและเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคมออนไลน์